ท่านผู้ฟังครับมาพบกับกระผมนายแพทย์สันติ ปลอดทองแพทย์ ประจำครอบครัวของท่านในช่วงที่สองนะครับ ในรายการ ตอบปัญหาสุขภาพของท่าน ท่านผู้ฟังครับข้อดีในการ ทำสมาธิ การทำสมาธินี่คือการที่ ให้การที่เรามีจิตใจสงบอยู่กับอารมณ์เดียว ไม่ซัดสายวุ่นวายไปไหน การร้องเพลงก็ทำสมาธิ การอ่านหนังสือก็ทำสมาธิ การเดินท่องเที่ยวชมนกชมไม้ไป ก็ การทำสมาธิการจินตนาการเรื่องราวต่างๆ ที่เราชอบ จินตนาการไปเรื่อยเรื่องเดียว <coughs> อารมณ์เดียว ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิ การเดินเท้าย่าง รู้ซ้ายย่างรู้ขวาย่างรู้ รู้ทุก ขณะ อันนี้ก็ถือว่าทำสมาธิ แบบสมถกรรมฐานคืออยู่กับปัจจุบัน แล้วก็แม้แต่การกินอาหารให้รู้อยู่ว่าเรากินอาหาร นะคะ ก็คือการทำสมาธิ ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันไปมีอารมณ์เดียวนะครับ มันสามารถลดความปวดต่างๆได้ ลดไมเกรนได้ ลดอาการปวดหลังปวดเอวได้ ประการที่สองมันลดความเครียดบน ร่างกายได้ เราหายใจยาวๆหายใจเข้าหายใจออก ผ่อนคลายหายใจเข้าผ่อนหายใจออกคลาย ร่างกายที่เรานึกถึง มองด้วยตาในไปตรงไหนตรงนั้นก็จะคลาย อันนี้ก็ทำให้ กล้ามเนื้อผ่อนคลายได้ มันทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรง ประการที่สี่มันลดอาการป่วยซ้ำๆซากๆ ประการที่ห้า มันลดอาการอักเสบ ได้ง่าย แล้วได้ดีด้วยการอักเสบง่ายๆการเจริญสติสามารถลดลงได้จากการอักเสบจากรูมาตอยด์ จาก SLE จากภูมิเพี้ยน ประการที่6ทำให้นอนหลับสบาย ร่างกายแข็งแรงอารมณ์ดีมีออร่าจับ ว่ากันอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้น การเจริญสมาธิ ควรจะ ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ บางคน หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้อยู่ตลอดเวลา นะครับก็สามารถที่จะ ทำให้ใจมันนิ่ง อารมณ์ดีไม่โกรธง่าย นะครับ ไม่โกรธง่าย หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆแล้วก็ผ่อนคลาย ไอ้นี่ทำให้เรา มีความสบายตัวขึ้นเยอะนะครับปล่อยวางลงนะครับ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไปยึดมันไว้นะ ไปยึดมันไว้ไม่ยอมปล่อยมันหนัก แต่ว่าถ้าเราปล่อยมันไปมันก็ไม่หนัก มันไม่หนักหรอก ถ้าเราแบกมันไว้มันหนัก ถ้าเราเลิกแบกมันก็ไม่หนัก เหมือนคนที่ได้รับหน้าที่ให้ทำอะไร พอเขาปลดออกจากการ ทำหน้าที่รับผิดชอบตรงนั้นโอ้มันสบายเบาเห็นไหมครับ เพราะว่าตัวเองไม่ต้องไปรับภาระให้มันหนัก เอาละครับท่านผู้ฟังข้อดีของการ เจริญสติภาวนา มันได้บุญมากกว่าการให้ทาน การถือศีลซะอีกนะครับ ยาขับลมตราหมอในใครที่มีอาการขี้หนาวผมร่วงผิวแห้งปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวแน่นหน้าอกจุกเสียด ไม่ถ่ายไม่ผายลมก็ยาขับลมตราหมอสันตินะครับ เห็ดหลินจือแดงเอาไปต้มดื่มกินกับใบกัญชา ขับเสลดได้ดีขับเสมหะ ลดอาการปวดเมื่อยแต่กินใหม่ๆมันจะกระทุ้งพิษ มันจะเมื่อยก่อนนะครับ มันไปเพิ่มออกซิเจนให้กับเซลล์ให้กับร่างกาย เอาละครับท่านผู้ฟังถึงช่วงสุดท้ายปรายการก็ กราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนอย่าจนอย่าเจ็บนะครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ